มองเห็นไหม <laughs> สวัสดีทุกๆคนค่ะ กลับมาอีกแล้วจ้า หน้ามันก็สิทรงบานๆจักหน่อยเด้อค่ะ คนอ้วนเนาะ คนบ่งามเนาะ โอ้ยผมดีด เพิ่งได้สระผมมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> จ้า วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังกล้องมันอาจจะสั่นๆสักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าใช้ใช้ถือเอาอะนะ มันบ่มีอ่าขาตั้งกล้องเนาะจ้ะ ก็อยากเฮ็ดทรงผมแบบงามๆถ่ายออกกล้องอะนะ แต่มันเฮ็ดได้แค่นี้ค่ะ <laughs> จ้า วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องครอบครัวและสังคมของฝรั่งของแฟนนะคะ จ้ะ ตอนแรกที่หนูมา หนูอ่ะเอ่อต้องบอกก่อนว่าหนูได้แฟนฝรั่งอายุหลายกว่านะคะ อายุหลายกว่าคือซึ่งผ่านการมีเมียมีลูกมีครอบครัวมาแล้วอะจ้ะ แต่ว่าเขาเขาเขาเลิกเขาเขาหย่ากันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นั่นแหละ แล้วสังคมไทยเราอ่ะ คันว่าคันว่าเป็นผัวเมียกันหรือเป็นแฟนกันจั่งซี้ เราไปเจอพบปะเจอเมียเก่าหรือแฟนเก่าจั่งซี้มันก็จะยอมรับกันบ่ได้แม่นบ่ล่ะ มันก็จะมีอาการหึงหวงมันก็จะยอมรับกันบ่ได้ มันมันก็คือมันยอมรับกันบ่ได้น่ะ เออ เมืองไทยเราน่ะ หรือค่ะมันก็เป็นเป็นบางคนที่ว่าเขาเขายอมรับกันได้ เขาจะเข้าใจกันได้เนาะ ค่ะ หนูจะมาเล่าประสบการณ์ช่วงที่หนูมานอร์เวย์ใหม่ใหม่ครั้งแรกเลยมาในช่วงมาในอ่าวีซาท่องเที่ยวที่ว่าแฟนพามาวีซาท่องเที่ยวนะคะ นั่นแหละ มาก็ เลาพามาอ่าเจอลูก เจอลูกเลา เจอหลานเลาไปแบบว่า แบบว่าไป เขาเอิ้นอิหยังอะไปเยี่ยมเยียนลูกลูกเลาแหน่จั่งซี้มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นลูกเลาแม่นบ่ล่ะ แล้วทีนี้หนูไปเจอเมียเก่าเลา เมียเก่าเลาซึ่งหนูเองหนูก็แบบ หนูก็มีความเกรงใจมีความกลัวอยู่ กลัวว่าเขาจะมาว่าจะมาด่าอิหยังอิหยังแบบแบบนี้น่ะนึกออกบ่ เออ กลัวว่าเขาจะแบบเฮ้ยจะจะมาตบเราหรือเปล่าวะอิหยังประมาณนี้นะ เออ แบบเมียเก่าเขาแบบแบบเรามาเป็นมาเรามาทีหลังจั่งซี้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะเลิกจะเลิกกันไปแล้วนะคะ จะเลิกจะเลิกกันไปแล้วก็ตาม เขาเลิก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  อ่าเขาเลิกกันก่อนที่แฟนจะมาเจอหนูนะคะค่ะหนูไม่ได้ไปแย่งเขามานะเออ นั่นแหละ เออไปเจอกันแบบว่าเจอเจอกันโดยบังเอิญอยู่ร้านขายของจั่งซี้นะอยู่อยู่อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะหนูก็หนูก็ย่างหนีแล้วเนาะหนูก็ย้านเนาะค่ะแต่ว่าแต่ว่าสังคมฝรั่งนี่คือ คือเขาคือคือเขาคือเขาจะบ่ยุ่งคือเขาจะบ่ยุ่งกันนะคะแบบแบบว่าเลิกกันไปแล้วก็คือหมู่กันก็คือหมู่กันแล้วก็รับผิดชอบลูกร่วมกันซื่อซื่อจั่งซี้น่ะแล้วก็มีอีกอีกกอีกอีกกรณีหนึ่งที่หนูไปไป ไปกินข้าวไปกินไปกินมื้อค่ำลูกเลาอยู่บ้านอยู่บ้านลูกเลากับเลานั่นแหละจ้ะลูกเลาก็มีเมียใหม่มีมีมีเมียใหม่คือกันแล้วมื้อนั้นน่ะเมียเก่ากับเมียใหม่อะมากินข้าวนำกันหนูก็เลยงงเอ้าเขาบ่เขาบ่เถียงกันบ่เขาบ่ด่ากันบ่เขาบ่หึงบ่หวงกันบ่เออผู้หญิงทั้งเมียเก่าเมียใหม่พูดคุยหัวเราะสนุกสนานนำกันเฉยน่ะพี่น้องเออหนูก็งงงงงงตาแตกเลยค่ะแฟนเขาก็อธิบายให้ฟังอยู่จ้ะว่าเออคนนั้นเมียเก่าคนนี้เมียใหม่เขานานๆคือคือเขามีลูกเขากับเมียเก่าเขามีลูกนำกันสองคนเนาะจ้ะนั่นแหละเขาก็รับผิดชอบลูกร่วมกันค่ะก็ต่างคนต่างมีใหม่กันแหละแต่ว่ารับรับผิดชอบลูกร่วมกันค่ะนั่นแหละมันก็เฮ็ดให้หนูอ่ารู้แล้วก็อ่าเข้าใจวัฒนธรรมของของฝรั่งเขามากขึ้นนะฝรั่งเขาแบบว่าเขาเขาเขาจะยอเขาจะเอ่อเคารพการตัดสินใจของของของกันและกันนะคะนั่นแหละถึงแม้ว่าต่างคนต่างไม่มีใหม่ไม่มีรักใหม่อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันแล้วเข้ากันไม่ได้เลิกรักกันหรือไม่รักกันแล้วเนี่ยเขาก็จะเลิกกันแต่โดยดีแต่รับผิดชอบลูกร่วมกันนะคะนั่นแหละนั่นแหละพี่น้องค่ะแล้วก็วัฒนธรรมของฝรั่งนี่บ่ว่าจะเป็นพ่อลูกกันแม่ลูกกันอย่างที่เขาเขาก็จะบ่ยุ่งกันคือกันค่ะบ่ยุ่งกันนี่หมายถึงว่าบ่ยุ่งเรื่องเงินกันนะคะพี่น้องแบบว่าสมมุติว่าพ่อแม่นี่เฮ็ดให้ลูกเกิดมาแล้วมันเป็นความรับผิดชอบของพ่อแม่อยู่แล้วที่จะต้องเลี้ยงเขาให้โตพอถึงพอเลี้ยงโตมาถึงอายุอายุที่เขาจะต้องแบบว่าจะต้องไปไปมีชีวิตของเจ้าของก็คือเขาเขาต้องออกจากบ้านไปมีชีวิตของเจ้าของนะคะประมาณอายุสิบแปด สิบเก้านี่แหละจ้ะพี่น้องเอ่อเด็กน้อยก็จะต้องออกไปมีชีวิตออกไปเรียนรู้ด้วยตัวตัวด้วยด้วยตัวเองแล้วก็บ่แม่นว่าพ่อแม่ยังจะต้องส่งเงินให้หรือว่าลูกเฮ็ดงานจะต้องส่งเงินให้พ่อแม่บ่มีนะคะเขาเขาจะบ่มีเรื่องบ่มียุ่งเงินกันเลยค่ะเพราะว่า เพราะว่าเมืองนอกอะสวัสดิการเขาดี อย่างคนเราเฮ็ดงานเขาก็จ่ายภาษีทุกเดือนแม่นบ่ เขาเฮ็ดงานได้เขาก็จ่ายภาษีทุกเดือนทุกเดือนจนจนถึงวัยเกษียณ แล้วเงินที่เขาจ่ายภาษีอะมันจะกลับมาเลี้ยงดูเขา เอ่อเลี้ยงกลับมาเลี้ยงดูเขาคือเดือนเดือนหนึ่งเขาอยู่ได้สบายบ่ต้องเฮ็ดงานอีกประมาณนี้นะ แล้วแต่มันก็ขึ้นขึ้นอยู่กับเอ่อจำนวนจำนวนเงินที่เราจ่ายแล้วก็อายุอายุปีอายุอายุเดือนที่เราจ่ายภาษีนำนะคะ ว่าเราจ่ายมากจ่ายน้อยเท่าใดค่ะ เขามีเงินเลี้ยงชีพเขาตลอดเขาก็เลยบ่บ่บ่ต้องมาแบบว่าส่งเงินให้พ่อให้แม่จั่งซี้นะพี่น้อง บางทีฝรั่งเขาก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคนไทย คนไทยจะต้องส่งเงินให้ให้พ่อให้แม่เป็นหยังก็คือบ่หางานเอ๊ยบ่บ่เฮ็ดงาน หาเงินเจ้าของจั่งซี้นะบางทีฝรั่งเขาก็บ่เข้าใจนะคะ แต่เอ่อเราเราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังเนาะว่าว่าสวัสดิการประเทศไทยมันบ่ได้ดี <laughs> ค่ะ สวัสดิการประเทศไทยมันบ่ประเทศไทยบ้านเรามันบ่ได้ดีคือเมืองนอกค่ะเราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังเนาะ นั่นแหละค่ะ วัฒนธรรมของของแต่ละประเทศมันก็บ่คือกันเนาะค่ะ นั่นแหละ แต่อ่าจนมาจนมาทุกมื้อนี้อะหนูจะเจอเมียเขาจักกี่ใครจักกี่เทื่อหนูก็บ่ย้านละจ้ะหนูก็ซื่อๆจ้ะก็ทักทายกันซื่อๆจ้ะก็แค่นั้นก็แยกทางกันเนาะจ้ะนั่นแหละ นั่นแหละจ้ะ <laughs> อ่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะจ้ะ กันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูนำเด้อจ้ะ นั่นแหละจ้ะหนูก็ยังบ่รู้เลยจ้ะว่าจะได้กลับไทยมื้อใดเนาะอาจจะเป็นอีกปีสองปีเนี่ยแหละจ้ะก็รอเฮ็ดเรื่องแต่งงานให้มันแล้วก่อนจะให้มันจบไปที่ไปที่ไปทีละอย่างเนาะจ้ะจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปอาจจะสั้นจะยาวบ่เท่ากันเนาะจ้ะ <laughs> แล้วแต่นึกอิหยังได้ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะจ้ะยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะลงไปเฮ็ดมื้อแลงแล้วค่ะมื้อเย็น กินข้าวเช้าแป๊บๆก็จะเฮ็ดมื้อแลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะหยังเพราะว่าฝรั่งเขากินเขาเขากินมื้อค่ำกันเร็วนะคะ เขากินอาหารเย็นกันเร็วประมาณสี่โมงเนี่ยสี่โมงเขาสี่โมงเขาก็กินกันแล้วค่ะอ่าแฟนหนูนี่จะกินอาหารเช้า แล้วก็ควบไปมื้อแลงเลยค่ะ เราจะบ่กินอาหารอาอาหารเที่ยง มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงเราจะบ่กินถามว่าฝรั่งมีบ่มื้อเที่ยงก็มีอยู่จ้ะแต่ว่าส่วนมากเขาบ่เขาเขาบ่ค่อยเน้นน่ะนะมื้อเที่ยงนะเขาจะไปเน้นมื้อแลงเลย มื้อแลงกินมื้อแลงเร็วแล้วก็เขาบ่หิวเร็วแต่ก็หิวหิวเขาก็มีมื้อค่ำค่ะ มื้อค่ำหรือภาษานอร์เวย์เขาเรียกว่า kveldsmat นะคะ kveldsmat เป็นอาหารมื้อค่ำเนาะมื้อค่ำก็แล้วแต่บางที่ก็เป็นพิซซ่าบางที่ก็เป็นนู่นเป็นนี่ก็แล้วแต่เขาจะกินมื้อค่ำกันนะคะ ค่ะฝรั่งเขาจะเน้น มื้อเช้า มื้อเช้าเนี่ยเขาก็จะ เขาจะเขาจะไม่กินมื้อเช้าเยอะเขาจะกินแค่ไข่ขนมปังแค่นั้นแหละจ้ะเพราะให้มันอยู่ท้องเนาะแล้วก็จะไปมื้อมื้อมื้อเย็นเลยจ้ะมื้อดึก แต่คันว่าผู้ใดเฮ็ดงานเฮ็ดงานฝรั่งคนไหนที่อยู่ในช่วงเฮ็ดงานเขาก็มีค่ะมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงเขาก็กินเพราะว่าเขาจะต้องต้องการพลังงานในการการทำงานเนาะจ้ะอย่างแฟนอย่างแฟนหนูนี่เกษียณแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังก็มื้อเช้ามื้อเช้าก็ไปมื้อเย็นเลยนะคะ จ้ะนั่นแหละหนูเองก็ อยู่กับแฟนตอนนี้ก็อยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะจนกว่าจะตื่นก็เก้าโมงเก้าโมงก็มื้อเช้าหนูต้องกินไง <laughs> ก็หนูหิวอะมื้อเช้ามื้อเช้าต้องกิน <laughs> มื้อเช้า มื้อเช้าต้องกินนะคะหนูก็เลยต้องต้อง กินมื้อเช้าก่อนกินมื้อเช้าก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าอารมณ์แฟนอยากจะกินมื้อมื้อเย็นกี่โมงอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเราต้องกินมื้อเย็นพร้อมกันเนาะจ้ะกินมื้อเย็นบางทีก็บ่ายสองค่ะเมื่อบ่ายสองกินมื้อกินมื้อเย็นหนูก็งงกินเร็วตายห่ามันแท้น้ออิหยังจั่งซี้นะจ้ะก็ก็กินเนาะ ก็กินนำเลาจั่งซี้จ้ะ บางทีก็ มื้อเย็นมันแล้วแล้วแต่ความหิวค่ะบางทีก็บ่ายสองบ่ายสามสี่โมงห้าโมงแล้วแต่จ้ะ จ้ะแล้วแต่เนาะจ้ะยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ก็อย่าลืมอย่าลืมนะคะกดกดอ่ากดติดตามหนูไว้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกดถูกใจให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้สาวโคราชนะคะสาวไทยสาวโคราชคนเก่าคนเดิมดังแมบแมบหน้าบานๆนะคะ <laughs> แต่คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย